ครับ ตอนนี้ตาปองก็จะทำเหยื่อหมักหญ้ายางอึ่งนะครับผม ตอนนี้ก็จะเด็ดใบใส่โถปั่นนะครับ ดอกเด็ดก็เอาไปด้วย ปั่นไปเลย ใช้โถปั่นเอานะครับผม เสียงดังน้อยนะครับ ฝนตก เพิ่งจะตกครับบ้านตาปอง ข้าวกล้าเสียหายหมดแล้ว ครับ ต่อด้วยกะทินะครับผม กะทิเอาสัก 150 ml มิลลิลิตร น้ำมันพืชครับ น้ำมันพืชนี่พอประมาณครับผม เป็นสูตรเร่งด่วนนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือไม่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาไปใช้นะครับ เดี๋ยวปั้นเลยครับ ปั้นไม่ออกจะเติมน้ำครับ ครับ หน้าตาประมาณนี้ หอมกะทิ หอมกลิ่นออกเขียวๆนะครับ แล้วนี่มันไม่แหลก ไม่แหลกก็ออก ไม่เป็นไร เราก็ได้น้ำมาแล้วครับ ไป เราไปหมักต่อครับ อันนี้รำนะครับ ตาปองชั่งไว้รำละเอียดครึ่งโล แล้วก็จะใส่ขนมปัง ขนมปังปั้นนะครับ 1 กำมือ 2 กำมือ ใช้ 2 กำมือก่อนนะครับ คลุกเคล้า ราดด้วยที่เราปั้นหญ้ายางอึ่งเลยนะครับ เคล้าครับผม นี่นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ตาปองคลุกเคล้าเรียบร้อยแล้วล่ะ โอเค เดี๋ยวตาปองจะใส่ถุงแล้วก็มัดนะครับ นี่ก็ใส่ถุงเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะไล่อากาศออกเลยนะครับผม สูตรเร่งด่วน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปใช้เลยนะครับ จะไม่เก็บใส่ตู้เย็นละ เดี๋ยวทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้อง วางไว้เฉยๆอย่างนี้เลยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลองเอามาผสมนะครับผม
มาครับผม ตอนนี้เราก็จะไปออกหมายตกปลานะครับ นี่ ตาปองก็จะผสมเพิ่มนะครับผม โดยใช้รำละเอียด นิดหน่อยครับ เท่าๆกับ ขนมปังนะครับ ขนมปังปั้น แล้วก็อันนี้เป็น มะขวิดครับ แล้วก็ ขนมปังไผ่เคี่ยว เท่าๆกับมะขวิดนะครับผม แล้วก็มีกะทิครับผม แล้วก็มาดูเหยื่อที่เรา ทำไว้ กันนะครับ นี่ สูตรเร่งด่วนครับ ทำไว้เมื่อวานตอนเย็น ตอนเช้าเราจะไปตกปลาครับ จะออกหนึบๆมันๆนะครับผม แล้วเราจะ ผสมปนกันนะครับ แล้วก็เอากะทิราดอีกนิดหน่อยครับผม ไป เดี๋ยวจัดการแป๊บนึงครับ ตอนนี้ก็คลุกเคล้าเข้ากันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ เพิ่มกะทิไปอีก นิดหน่อยครับ สัก 100 มิลลิลิตร กะประมาณ โอเค เดี๋ยวเราก็ คุเลอีกนะครับผม ถ้ามันได้แล้วเราก็ไม่ผสมน้ำนะครับ ค่อยกวนเคล้าไปครับ นี่ครับผม คลุกเคล้าแล้วตาปองเติมน้ำไปอีกนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะกำก้อนให้ดู จะเอาแบบ ให้มัน เหนียวน้อยนะครับผม เพราะว่า สภาพพื้นที่ของตาปองปลาชอบกินเหนียวๆครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับผม ครับ นี่ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับ ที่ ไว้ทำไว้ตกปลาครับผม ก็อาจจะเป็นปลาหลากหลายชนิดครับ หญ้ายางอึ่งนี่ ก็ลองไปปรับใช้กันดูครับผม ไป เดี๋ยวไปเจอกันที่หมายตกปลาครับ ครับผมก็ ที่เตรียมมานั่นก็เป็น สูตรเหยื่อสูตรนึงนะครับ ที่ตะปองก็ คือหาส่วนผสมเองนะครับผมก็ไม่มีพิษไม่มีถูกนะครับ ก็ให้นาๆน้องๆลองไปปรับใช้กันดู ครั้งแรกครับ ที่ลองเอามา จะใช้เป็นหลังนี้นะครับ ยางอึ๋งแบบเพลงด่วนครับผม แล้วก็อันนี้จะเป็น นมเปรี้ยว สายหวานนะครับ จะเป็นนมเปรี้ยว ไผ่เขียวนะครับ เพิ่มไผ่เขียวมาแล้วก็ มีมะขวิดนมปังแล้วก็ลำนะครับผม อันนี้จะเป็นกะทิครับโอเค เดี๋ยวตีลงไปเลยครับมาตอนเช้าๆครับผมอากาศดีๆลมเอื่อยๆครับพัดจากข้างเหนืออีกแล้ว ลมมาจากทางทิศเหนืออีกแล้วครับผมพัดเข้าหาฝั่ง เมื่อวานเดียนนี่ก็มานะครับผม แต่ว่าไม่ได้ตัวครับเดี๋ยวลงอีกหลังนึงเลยครับผม ก็ทั้งลมทั้งฝนเลยครับฝนตกไม่หยุดเลยเมื่อวานนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าตอนเช้าตะปองจะมีผลงานให้ได้รับชมกันหรือไม่นะครับ อันนี้มันเข้าแล้วครับสายหวานนี่ สายหวานมันเข้าก้อนนะครับ ลมพัดมา สายกระเพื่อมครับ ก็เห็นปลานานาเขาว่าปลามันขึ้นไปที่ร่องห้วยนะครับ ปลาตะเพียนปลา นิลไปเล่นน้ำนะครับ นานๆฝนตกน้ำออกห้วยทีนึง โอ้โห ไม่รู้อยู่ไม่อยู่นะครับโอ้ถ้าจะไม่โดน หรือไง ไม่โดนจริงๆด้วย <laughs> โอ้โห ดึงสายปิดไปเลย เฮ้ย ไผ่เขียวนมเปรี้ยวนะครับเข้าก่อนแล้วครับผม ตกปลาที่นี่นะครับต้องคอยเฝ้าคันเลยนะครับจะมาใช้4-5 คันนี่เอาไม่ทันแน่นอน นอกจากตกปลาใหญ่นะครับ ตกปลาใหญ่ตะกร้อใหญ่นี่ก็ตามสไตล์เลยครับอันนี้เป็นปลาเล็กครับผม เข้าไวกินเร็วออกเร็วครับผม วัดทันก็ทันไม่ทันก็อดครับเหี้ยว เอาอันนี้ก็มีมาดึงนะครับผม ยางอึ้งเข้าแล้วครับ ยางอึ้งเข้าแล้ว เบาๆนะครับ ตึกกระสายขันนี่มีปลายไหนเลย สายวานเข้าอีกแล้วครับ กินสายย้อนมาเลยเมื่อกี้ อยู่ครับ มาครับผม ถ้าจะปลานิลแล้วครับสู้มาเลย ปลานิลจริงๆด้วยครับตัวแรกมาแล้วครับผมมันกินยุกยุกยิกยิกนี่ <laughs> แทนตัวแรกครับผมเจ๋ว กระชังลงน้ำแล้ว โอ้โหคลื่นแรงจริง <laughs> ตื่นแล้วไง เอ้ย
เมื่อวานเล่นตะกร้อไป6 ลูกหมดเลย
ฮัน
เล่นตะกร้อหมดเลย
เอาที่กลับนะ ได้ปลาไปไล่มั้ย
ไหลสักอันนะปลานิลได้ตัว
ตัวใหญ่ไปตัวนึง เอาละ นั่งไปนั่งมาลมแรงซะงั้นเลย
ว่านานจะนิ่งงั้นนี่
ตอนแรกกันนิ่ง ตอนที่สองไม่นิ่งแล้วล่ะ
แท้ว่าที่ตรงนี้ปลาเข้าสมอมาปุ๊บสมอลงเดียวเลยอะ
ไหน นั่นนะ เอ๊ะสายหวานเข้าแล้วเหรอ อยู่ <laughs> อยู่
ไม่กลัวพริกตกน้ำมั้งนะ
ฮะ
ไม่กลัวพริกตกน้ำมั้งนะ
เฮ้ยอย่าอยู่เลย อีกแล้ว นมเปรี้ยวหวานเจี๊ยบมาอีกหนึ่งโอ้โหเข้าแต่นมเปรี้ยวอ่ะ อย่างอึ้งยังไม่เข้าเลย เก็บครับผม ครับลงปุ๊บกินปั๊บไม่ทันจะกอดท้ายเลย ไม่รู้ปลาอะไรวะดึงแรงได้ละ
มันมีไส้ มันมีไส้ มันมีไส้
ไม่มีไส้ปลานิลใช่ไหมปลานิลกินแรง
อย่าขึ้นมาดิ
เฮ้ยตะเพียนโอ้โหตะเพียนสวย
ไส้สวย
เออ เจอโมงแล้วมั้ง เก็บกับผม เอาอีกแล้วสายหวานเข้าอีกแล้ว นี่ไงจึ๊กเขาให้ เล่นแค่เดียวก็แล้วมังเขต
อันเดียวก็ไม่ทัน
<laughs> อันนั้นแช่ไว้เลย <laughs> มาอีกแล้ว <laughs> อีกหนึ่งครับตะเพียนครับผมเฮ้ย รัวครับผมลงมาตะไม้เลย
ตายเข้าตรงนั้นนะ
อันนี้ FC ตะปองครับสุดเขตครับผมนี่สวัสดีครับ
มานั่งเพื่อนตะฟองยามเช้า
<laughs> ยามเช้า กัดสดใส สายหวานเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วสายหวาน <laughs> เฮ้ยไง ย้อนมาแล้ว
เอาจริงด้วยว่า
สายหวานเหยื่อหวานนะฮะ น้ำเปรี้ยวหวานเจี๊ยบอะเฮ้ย ก็ไม่อยู่ จึ๊ก โดนมันเลย กินเบาๆดึงเบาๆ ไม่โดนวะ เอามาส่องหลังเลยนะครับเอ้า อย่างอึ้งย้อนทรายมาเอากระตุกด้วยกระตุกกระตุกกระชาร์จเลยเช่เฮ้ย โดนมันนะ ไม่โดนไง ดึงสายกระตุกพึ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 ก ไม่โดนจริง <laughs> ไม่พลาดวะ
ตาลายวะ
เฮ้ยไม่ร้าย
<laughs> ขึ้นนะ
สายพุ่งเลยละ เอาอีกแล้วนะเคสลงไปปุ๊บนี่ อย่างอึ้งอะ
นั่นนะ ยางรถยนต์
นี่ยางรถยนต์อยู่บนไปเอาเลย โอ้ย หิวข้าว ทองรองโคก
แล้วก็ตะโกนลูกน้อย
เอ๊ะสายหวานก็เอา โอ้ เจ๊กูก็ไม่มาสักทีแล้วนี่ เงยพุ่งไปแล้วเขต เฮ้ยหนักมือวะ เฮ้ยไอ้
ลอกจะพัง
ฮะ
ลอกจะพัง
เฮ้ย ของแท้มาแล้ว โอ้ตะเพียนนี่เอง โอ้ ตัวใหญ่ด้วยกินแรงๆ โอ้ ตะเพียนทองครับ ทองแท้ครับ เยี่ยม <laughs> เก็บครับผม อันนั้นก็เหมือนย้อนๆนั่นนะวัดให้มั่งเด้อเขตนั่นไงนั่นไงนั่นไง
เอาแล้วนะ เอาแล้วสิยกเลยยกเลยยกบักก่อนเนาะ
ฮะฮะ หึ
ยกเลยบัก แม่ เลน
ไม่โดน ขายไปแล้วเอ้าหลอดกระดอน
ทำไมของเราเนี่ยเครียดแต่แล้วมัน
เฮ้ บันเทิงครับอยู่คนเดียว
ทำไม
ของสุดเขตมาแล้วครับตัวแรกปลาอะไรเอาลุ้นกัน
อะไร
เฮ้ยนิน
อะไร
นินแน่นอน
นี่แน่นอน
นินทการ
หนึ่งการ
นี่เอาครับแจ๋ว
แล้วแต้มแรก
เก็บ
กระป๋องใช่ครับ
โอ้ย มีไซวะ เคส แหลงวะไม่รู้ปลาอะไร
กระป๋องใช่ครับรอบนี้
รอบนี้มีไซจริงหรือปลาหมุน เฮ้ยตะเพียนเอ้ยไม่ใช่ปลานิน โอ้แหลงวะตัวแค่นี้นะ <laughs> มันหมุนมาแท้ด้วย
โคตรแรงดึงโคตรแรง
โอ้โห นี่ ตาย เต็มปากเลยครับผม หวานเจี๊ยบครับนมเปรี้ยว
ว่ะเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ เจี๊ยบ ไม่โดน พาตีดไปนะ
คันเบ็ดแทบหัก
<laughs> ไข่ยุลังฟาดหัวแตกเลยแล้วกันนะ
ก็ว่าอะไรบัด ดูขันหัก
<laughs> ไม่โดนแล้วเหรอขนาดพาวืดไปแล้วเนี่ยออกไปแล้วนะ สายหวาน นมเปรี้ยว รสผลไม้รวมหวานเจี๊ยบมัน เงียบไปเลย มานั่งนี่มาเขต
ฮะ
มานั่งนี่มา <laughs> เหมือนจะเล็งสูตรไม่ได้แหละ
เหลืองสูงไม่ได้
<laughs> แล้วไม่ก็กระทบไปนู่นน้อยแล้วจะตีอ๋อสายหวานย้อนแล้ว เจมาแล้วเจมาแล้ว
เจมา
แล้ววัดไม่ทันเลย
เฮ้ย
วัดไม่ทัน <laughs> อะไรแก้วเห็ด เออ ได้เห็ดมาไง ให้แค่เรื่องไงเอ๊ะปากกินเดี๋ยว
เหมือนกันครับเหมือนกันครับเหมือนกันครับ เอาเหมือนกันครับเอา
โอ้ ดูอันน้อยไปกินอันใหญ่เหรอ โดนฮิ ดูอันน้อยกินอันใหญ่อะ อีกหนึ่งตัวครับทื่อๆมาเลย
เพิ่งมาสักพักครับ
โอ้มิดไส้ออก เขานั่งไม่ทันนั่นเลยเขตมาแล้ว
แอบเพิ่งมาไง
สุดยอดกลับพร้อมเขามา
โอ้ครับรอแล้วครับ
โอ้เขตวัดอีกแล้วครับโอ้
เหมือนจะว่าวครับ
มันจะ <laughs> มันจะว่าว อย่างอึ้งทำงานแล้ว สายหวานย้อนมาวะ สายหวานย้อนมาวะ
โอ้ยไม่ว่าวครับพอมีตัว
เฮ้ยตัวอะไร
นี่ไปครับนี่
เฮ้ ยลูกปลาตะเพียนครับตะกี้ตะปองได้พ่อปลาตะเพียนครับ <laughs> อีกแล้วนะ สายสันปังปังปังนะ
กระป๋อง
เอาแล้วเข็ดงัดปลาใหญ่ครับผม
เขาวิ่งเขาวิ่งเขาวิ่ง
ตักไม่ตักน้อย
ตักเอง อุ้ยอะไรนะ
ช่วยตักสิ
ปลาพายมาเลยเหรอ ไหนสวิงกันไหน
ครับครับ
มาแล้วสุดเขตอะ ต้องให้พี่สายตักตะวันก่อนนั้นท่าไหนท่านั้นมา
เอาเลยเอาเลยครับ เอาเลยเอาเลยพอแล้วครับ หวานเจี๊ยบ
โอ้
โอ
ย เย็ดโด
้ โห ของแท้
นมเปรี้ยวหวานเจี๊ยบเจ๊
ขอบคุณตะปองนะครับนี่ตากับผม
เฮ้
ไปเซ
เขต ใส่สวยครับผม
ใช้พอได้
พอได้ พอได้ไง
พอได้
ใช้คำว่าพอได้ไง แจ๋ว
แจ๋ว
ปลาเข็มตัวใหญ่ บุยน้ำ
ปลาเข็มตัวใหญ่ปลานิลตัวน้อยที่ตกได้
นี่ แท้วานปฏิตัวน้อย2 นิ้วก็ไม่ถึงกันนะ
ลงยังสวยปลาก็ไม่กิน
อันนั้นมันตื้นแค่ตอม
โกหกกันได้ว่าไม่โดน
โอ้
โอ้ อะไรแล้วนะ
เหลือ
<laughs> เหยื่อจากตะกร้อ ของเจ๊ตัวแรก
ตาย
ได้วัดแล้วเองชื่นใจ
ไม่ซื้อหรอก
เฮียไม่ไปหาหน่อไม้แล้วได้ตัว
ไป
คืออะไรนะเอง
ไม่รู้นะลมก็ไม่ลมหรอก
ไปแล้ว
มันพาเบาๆนะเคส
เบาเบาน่ะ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 
มันทำไมไม่ไปแล้วนะ
ป่า เราแล้วค่อยวัด
โอ้โห
หิวข้าวก็ไปกินข้าวไปเคส
กี่ข้าวเข้ามา
ปล่อยทองลองอยู่ได้วะนี่หนู
ทองรอง
ไม่เจ็บพอกินข้าวเช้า มันก็เลยซีนไปแล้วไม่ค่อยหิว ตะวัน ไปดักหนูตรงนั้นนะนะตะปอง
กลางนา
ไม่ใช่ไปตรงบ้านใช่ไหม
<laughs>
ไปตรงนั้นใช่ไหม
กลางนา
อย่างไร
ยังไง
อ๋อ
กี่วันนะ3 วัน
ห้า
ห้า งวดนี้ 5 วันหนุนไปมั้ง
ไปมั้ย
โอ้รอ5 วันใช่ไหม
เอ๊ะ หนูมันได้ดีนะถ้าไปต้อง สักเล็ก6 นิ้วนะ
ป้าอะไรวะไม่เข้าใจวะนี่ เคส นั่ง <laughs> เรียกไม่ได้จะวัดเวทอย่างเดียวโหเกิน
โอ้โหแต่ว่า สกิดไม่ได้แล้ว
เห็นยืนอยู่ก็เลยบอกให้นั่ง <laughs> อะไรวะ
เก่งตะขีดดีแล้ว เอง ไม่ทันหรอก
โอ้
ทัน
โอ้
ไม่ทัน
ปลานิลแหละ
ปลาอะไรครับปลาอะไรครับ
ทันทำไมจะไม่ทัน ปลานิลกิน
ปลาอะไรครับกี่นิ้วครับกี่นิ้วครับ
โอ้เพียนละกินแรงวะ เซนเทนหนึ่งตัวโหนานเลย
อืม
จากก็ชุดเขตได้ปลาใหญ่เราก็เงียบ
นั่ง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 
ปลาย้อน
ย้อนแรงใช่ละ
ทิ้งสายปึ๊กเลยนะ
อืม
คืออะไรก็ไม่รู้
ทำให้เราตกใจไง
ทำไมทิ้งสายแรงและเขตเกิดจาก
เกิดจากมันอมปุ๊บมันก็ปล่อย
ไม่ทัน
โอ้โห
มันถ้ามันจะพามันพาไปเลยมันอมมันปล่อยมันอมมันปล่อยแล้วสายก็ย้อน
ก็กี้ก็ดึงพืชกระส่วนไม่ได้เนี่ยอีกทีดิเอาฮะ
ปลาอะไร
โอ้ย ตายลูกปลาก็ให้ตักนอน
เมื่อวานตอนยังให้เขา หมดไปตะค่า
เดี๋ยวตะปองจะ กลับบ้านกันนะครับไม้สุดท้ายละ
หนีแล้ว
ตอนนี้บรรยากาศบนท้องฟ้าก็โอ้ยสวยมากโอ้ยปลากินแล้วเอง
สวยงาม เอาตกน้ำ
อะไรแล้วเนี่ยเหตุ
ดู
โดนหมอ
กระตุ้นอะไรเนี่ย
ฮะ
กระตุ้นอะไร
ไม่โดนเหรอ อ้าวไม่เอาละกลับบ้านละ ไม่ไหว
ว่างไป
อีกไม้ไปอีกไม้ไปพอ
ฮะ
อีกไม้
โอ้โห
ที่บอกว่ารถนะ
อะไรเป็นยังไง
เบาบ้องเหรอ
เบาหวังอะไรลอกเราดี
อ๋อ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเจ๊เป็นไงลุยไล่มาเลย
ปลาอะไรนะ
นิน
นินทการ หวานเจี๊ยบ นี่นมเปรี้ยวหวานเจี๊ยบ นั่นแหละตรงนั้นแหละโอเค แจ๋ว มาครับมาดูผลงานตอนเช้าๆตอนนี้2 โมงจะครึ่งแล้วครับผม
ดีครับแล้ว
ว้างว้างว้าง
พอได้ตัว ก็พอมีแต้มสวยๆนะครับนี่ปลาตะเพียนทองยังสวย
ไปเลี้ยงกันอ่ะ
จะเอาไปใส่ตู้
ในตู้อะเนาะ
ไป
<laughs> น่าใส่
ในตู้สวย
ตัวไว้นะ
ตู้จริง
อืม
ก็ ก็ถือว่าปลาก็เข้าอยู่นะครับ ทั้งเหยื่อทั้งสองสูตรเลย ยังไงก็ นาๆน้องๆก็เอาไปปรับใช้กันนะครับผม แต่ปองก็ไม่ใช่ว่าเป็นเซียนนะครับ ไปครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากลับบ้านก่อนครับ สูตรเซียนเขตไม่ได้ละ ไปครับผม สวัสดีครับ